ท่านมีประวัติสั้นๆของท่านอย่างนี้ พระเอกสัญญกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ได้มีอัครสาวกนามว่าขันธะ ของพระวิปัสสีพุทธเจ้า ผู้สมควรรับเครื่องบูชาของชาวโลกข้าพเจ้าถวายภิกษาทัพพีหนึ่งแก่ท่าน โอ้ ท่านจำได้นะเนี่ยพอลึกชาติไปเห็นโอ้โหประทับใจเราได้ถวาย ข้าวหรือตักบาตรด้วยข้าวเพียงแค่ทัพพีหนึ่งแก่พระอัครสาวก ในยุคของพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นแสดงว่าในแต่ละยุคเนี่ยความ พร้อมของแต่ละคนความพร้อมไทยธรรมแสดงว่าท่านก็คงไม่ได้เป็นคนที่มีฐานะอะไรมากแต่ก็แบ่งข้าวหนึ่งทัพพีไปถวายพระก็คงจะเป็นสิ่งที่มากสำหรับเขานะ <laughs> ยังจะไม่ถวายพระหนึ่งทัพพีใส่บาตรให้พระหนึ่งทัพพี ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาและมนุษย์ผู้องอาจกว่านรชนคือตอนนี้ท่านมาระลึกชาติแล้วก็มากล่าวให้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงใช้คำว่าข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาและมนุษย์ไง ด้วยจิตที่เลื่อมใสนั้นจึงไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งการถวายภิกษาทัพพีหนึ่ง คือใจมันเลื่อมใสมากถวายไปหนึ่งทัพพี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตั้งแต่ยุควิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงยุคปัจจุบันเนี่ยนะ ท่านบอกท่านไม่เคยไปทุกขติเลย ด้วยการตักบาตรเพียงแค่ข้าวทัพพีหนึ่งแต่พวกเรานี่ตักมาแล้วเท่าไหร่เนี่ยนะ <laughs> เฉพาะ ใกล้ๆนี้เราก็เป็นหมื่นก็ไปแล้วเนาะ ตั้ง ไม่รู้กี่หมื่นแล้วสินะเราเฉพาะในช่วง ธรรมยาตราก็ไม่รู้กี่ครั้งเข้าไป แล้วก็ถวายแต่ละวันแต่ละวันอีกโอ้โหนี่ปลื้มไม่ดีเลยนะนึกถึงไอ้ดี เนี่ยไปถึงยุคของเราบ้างพอเป็นพระอรหันต์ก็จะได้ย้อนไปว่าโอ้ ข้าพเจ้าได้ใส่บาตรพระทีละหมื่นสองหมื่นหรือเป็นแสนอย่างเงี้ย โอ้มันจะปลื้มขนาดไหนนี่ขนาดท่านทำแค่ทัพพีเดียวเนี่ยท่านบอก ด้วยบุญนั้นน่ะทำให้ท่านไม่รู้จักทุกขติเลยคือไม่ไปตกนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเลยนะ ในกัปที่40นับจากกัปนี้ไปได้เป็นกษัตริย์ผู้จักรพรรดิพระนามว่าวรุณะสมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการมีพลานุภาพมาก ตักบาตรหนึ่งทัพพีนะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ โอ้โหนี่ ใครไปตักบาตรเป็นหมื่นรูปนี่ <laughs> เราจะได้เกิดพระเจ้าจักรพรรดิกันเต็ม จะได้ไม่ต้องมีความอดอยากยากจนไม่ต้องมาแย่งสมบัติอะไรกันเนาะ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่ว่าในคัมภีร์ยังไม่เคยเห็นปรากฏว่าพระเจ้าจักรพรรดิเกิดพร้อมกันนะ แต่ถ้าเกิดคนละจักรวาลอาจจะเป็นไปได้ โอ้โหนี่สมมติว่าเราไปตักบาตรกันแสนคนเนี่ยเนาะ แสนคน แล้วกำลังบุญมันส่งผลให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พร้อมๆกันเนี่ยทำยังไงล่ะก็คงจะไปยึดกันคนละจักรวาลจักรวาล แสนจักรวาล ไปมาหาสู่กันมันก็น่าจะเป็นไปได้นะ แต่เนี่ยดูดิ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการมีพลานุภาพมาก ข้าวทัพพีเดียวนะตักบาตรด้วยความศรัทธาเลื่อมใสอาจจะเป็น ทัพพีที่มีความสำคัญสำหรับชีวิตของท่าน คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้วคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ทำสำเร็จแล้วดังนี้แลได้ทราบว่าท่านพระเอกสัญญกะเถระได้ภาษิตคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ดังนั้นนี่ท่านได้ ถวายเพียงแค่1ทัพพี ไม่เคยรู้จักทุกขติเลยแล้วกลับมายุคปัจจุบัน เวียนว่ายตายเกิดจนกระทั่งกลับมาเกิดในยุคปัจจุบันได้เป็นผู้ชายได้ออกบวช แล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์และไม่ได้เป็นพระอรหันต์ที่ไม่มีฤทธิ์นะปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8ปัญญา6นี่คือพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์ เนี่ย ย้อนกลับไปแล้วบุญที่ทำส่งผลมายืดยาวมาถึงขนาดนี้ก็ได้ความศรัทธาเลื่อมใสที่ได้ถวาย ข้าว1ทัพพีใส่บาตรเพียงแค่1ทัพพียังส่งผลถึงขนาดนี้